สวัสดีครับผมบุญ Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวพระเครื่องสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ก็ขอสวัสดีทุกท่านเลยครับทุกๆคนเลยครับ สวัสดีครับผมบุญ Channel นะครับผม วันนี้จะมารีวิว หลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยานะครับผม พระชุดของหลวงพ่อปานที่พิมพ์ ต่างๆครับ มีหกชนิดหกอย่างนะครับผมนี่ พิมพ์พญาครุฑนะครับผมให้ดูพิมพ์พญาครุฑนะครับผมนี่ นี่ทรง ที่พิมพ์พญาครุฑนะครับหลวงพ่อปาน พญาครุฑ พิมพ์ทรงพญาครุฑอันนี้ พิมพ์ทรงไก่นะครับผมทรงไก่ นี่อีกอีกพิมพ์หนึ่ง ก็นี่พิมพ์ทรงหนุมานครับหลวงพ่อปานครับผมวัด โสนันโทครับผมอันนี้ก็เช่ามาจากวัดเลยนะครับผม ให้ชม ครับผม นี่ข้างล่างนี่พิมพ์ทรงเม่นนะครับทรงเม่นให้ดูทรงเม่นนะครับผม อันนี้ทรงปลานะครับผม ทรงปลานี่ก็ ทรงนกนะครับมีทั้งหมดหกอย่างนะครับหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม นี่ผมก็เอาไปเช่ามาจากวัดเลยครับ เช่ามาจากวัดเลย เก็บสะสมไว้ครับผม หลวงพ่อปานเนี่ยท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับผมท่านเป็นพระอาจารย์ของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ครับผมให้รับชม ให้รับชมนะครับผมพิมพ์ ครับผม เมตตามหาบารมี พระชุดหลวงพ่อปานครับวัดบางนมโคมีหกชนิดครับ นี่ผมก็เก็บสะสมไว้ ครับผม นี่ครับผม หลวงพ่อปานโสนันโทนะครับผม วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม นี่ก็เช่ามาจากวัดนะครับมา ไว้บูชาเก็บสะสมไว้ครับผม นี่ครับผมตาวัดยังอยู่นะครับผม ครับตาวัดอยู่นี่ครับผม สวัสดีครับผม